สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ จุลรัตน์คุณธรรมนะคะ ชื่อเล่นชื่อเจี๊ยบค่ะ มีอาชีพเป็นแม่ค้านะคะ ค้าขายค่ะ ตื่นเช้าตี 4อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็น โรคกระเพาะค่ะ ทานอาหารไม่เป็นเวลา เพราะตื่นเช้าค่ะ เพราะว่าต้องรีบทำงานรีบทุกสิ่งทุกอย่าง พอเวลา ทานข้าวก็ไม่ค่อยได้ทาน เพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะเยอะมั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้มีปัญหาเรื่องโรคกระเพาะอยู่แล้ว จะมีอาการประมาณว่าจุกเสียดท้องแล้วก็แน่น แล้วก็เวลาทานอาหารเย็นๆเข้าไปนี่จะแน่นท้องนี่จะป่องเลยค่ะ แล้วก็สักพักก็ยิ่งทานพวกอาหารที่เป็นรสจัดหรืออะไรเข้าไปจะมีอาการเหมือนมีแก๊สในท้องตีขึ้นอก แล้วก็จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนตรงหลอดอาหารตลอดเวลา เวลากลืนน้ำลายอะไรก็แสบคอค่ะ เป็นอยู่อย่างนี้มาเป็นปีอะค่ะ แล้วก็เมื่อปีก่อนหน้านี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ยได้มี การเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ แล้วก็หมอได้จ่ายยาคลายกล้ามเนื้อก็ยิ่งปวดท้องแล้วก็แสบไปใหญ่เลยค่ะ กินอะไรก็มีแต่อาการปวดแสบปวดร้อนตลอดเวลา ทานอาหารก็ไม่อร่อยอะไรก็มีปัญหาไปหมด ทีนี้ได้ลองผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ตัวนี้นะคะ เป็น Green Curmin Plus ค่ะ ของทางบริษัทนะคะ ได้ลองมาได้1อาทิตย์แล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าของเขาเนี่ยจะแตกตัวไวมากขึ้น 10-15 นาทีก็เริ่มรู้ว่าแบบกลืนน้ำลายไปนะคะ จะมีผงแบบยาขึ้นแล้ว แล้วก็พอทานไปได้สัก1อาทิตย์รู้สึกว่า ท้องอืด ลดลงนะคะ แล้วก็อาการจุกแสบที่เคยขึ้นทางคอเนี่ย มันก็รู้สึกว่าไม่เบาแล้วก็ไม่มีอาการท้องผูกหรืออะไรเข้าห้องน้ำแล้วก็ขับถ่ายดีมากเลยค่ะ วันนี้ดิฉันก็เลยทานไปประมาณ1อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวอีกสัก2อาทิตย์เราลองมาติดตามผลกันนะคะ ถ้าอย่างไรวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ